สวยจังเลย
ใส่ก่อนคือกันนะครับ ตับ พี่น้อง ตุ่ยๆ นะครับ
หวานจ่วย
อืม
อืม
อืม อืมนี่ฮะ
เมี่ยงยาวเนาะ ลองรายการ
อืม
นี่แหละกินจุพี่น้องนี่มันเลี้ยง แซ่บ
อืม
ๆคนละโอ้พี่น้อง เนื้องามเนาะ
หากิโล อืม
เนื้องามอยู่เด้ อืม
สี ขออภัยคือเก่าหน่อยหนูเนาะ
นั่นครับ
เพิ่นบ่กินคือว่าล่ะ แบบ
บัวกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่กินดี เพิ่นบ่กินมันจะเสียบเนาะ
มันก็คนดูใจ
มันจะเสียบเนาะ เมื่อกินเสือก็เป็นจะเสียบแห้ง เห็นเพิ่นกินนะพี่น้อง
ไม่ได้กิน
อย่างเสือ
ก็เห็นว่า มันเยี่ยมเลย
บ่
ดาวล้อมเดือน
อืม
อืม หั่นก็ใบมะกรูด หอม
สุดตัวนั้น
อืม อืม
แซ่บเนาะ
สุดยอด
อู้เนื้องามพี่น้อง เรียกว่าสิกินอยู่เฮือน ไว้ หน้าเพื่อนหน่อยมันสื่อเนื้อมา อดไปก่อนเลยว่ะ ไปกินดีๆตัวพี่น้อง
หัวเพิ่นมา เหนือมาตอน
อืม
อืม
เป็นต้นหอมแมงวันจ่วย
โอ้
แซ่บเนาะ หั่นอีกไหม
วูด จัดไปอืม ผมจัดให้
หั่นอีกเนาะ บ่พอ
จัดให้พี่ชายเลย
บ่พอกับหั่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ
มา อืม
ปกติเนี่ยแต่คนกินเก่งว่าสองโลสิอยู่บ่เนาะ
อืม
เนื้อ
โอ้ยแซ่บเลย แต่ผมกินได้บ่หลายดอกพี่น้องผมกินแบบ เพราะให้มันหายอยากหน่อยหน่อยเนาะ แต่อันซ่อนเขากินเทื่อละเป็นโลสองโล
พอให้อยากพอ
อืม เสียบแล้ว
มาสไลด์ซ้ำหนึ่ง ไปเที่ยวทะเลกันพี่น้องครับ แต่จริงๆไปจุกินจุที่ทะเลหมดแล้ว เนาะ
เดี๋ยวนะ
เปลี่ยนบรรยากาศไปแล้ว อืม
อืม
ครับ
จ้ามาแม่จ้า เดินน้องจ้าไม่ได้เพียงน้องจ้า
จ้า
อืม
โอ้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันพี่น้อง
มา
หนังกันค่ะ
อืมเจ้าจ๋าเจ้าเนี่ย
แล้วก็ร้านสาวพี่น้องครับไปเที่ยว
ตามสาวเอาเอาเยอะเข้ามา
สวัสดีค่ะ
อืม
อืม
อุ๊ย
เอาลงมา
ซอยจุ แซ่บๆเอาเลยลูก กินหลายๆคนมันยังแซ่บพี่น้อง อืม สุดยอด สุดยอดนะบอกลวด ผาขี้ริ้วเอาไหมนี่พันผาขี้ริ้วนี่ นี่
อืมจ่ากินบ่เป็น
บ่โอ้บ่มาผาขี้ริ้วเอาไอ้หน่วย
โอ้แซ่บ
เอายิบเลยยิบเลย
จะค่ำ
กินไปกินมากันอยู่แล้วป่ะ
อืมผาขี้ริ้ว
พี่น้อง
เป็นไง
อืม
แซ่บบ่
สุดยอด
บ่ อืม
โอ้ยเป็นแต่แสบแต่นอก
สุดยอดมากแม่
เหมือนกับเด้อจ้ะ
ฝากช่องเอา ในลุงป้าหน้าอาไปติดตาม ช่องนี้ยัง
เขาไปติดตามลุงจ๋าในเด้อจ้ะ ช่องจ้าจ๋า
อืม
Channel ค่ะ
อืมจ้าจ๋าจ้าเนาะ ร้านสาวพี่น้อง
จ้าจ๋า Channel
โบเดี๋ยวกันเลย
อ้าว
คักคักคัก
น่ะ
เพราะว่า
ตัวแม่มา อืม
ครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
พี่น้องสุขุสุคน
โอ้
แบบว่างไว้ก่อน
แบบ
ใส่
แก้วสูตรสดเนี่ย
อุ้ยสิกินเป็น
อืม
อืม ทำละ
อืม
แซ่บ
อ้ายพี่น้องจ๋า อืม
น้ำมวนคืนห่อเซี่ยวพี่น้องครับ
อือหือ
สูตรสดนะ
บาสขมอำลำ
ไอ้น้องกันผมไม่ยามกัน
อืม แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง
อ่าคือแสบเนี่ย
ยอดเลย
มาเด้อครับทั้งไก่ทั้งไก่พี่น้อง
อืม
เอาเอา
อืม เอาหนึ่งจักบาทเลยนะ
ตัดอีกวัน
เอาแม่เอาแม่
อืม
โอ้ว่าหมูเจ้ามานี่เลยไปเอาเนื้อมา
อื
แซ่บ
ม
พอดีกิน
กรุบกรุบเนาะ
พอดีกิน
พอดีกิน นี่มันกรุบกรุบดีพี่น้องครับผมเบิ่ง
แจ่วฮ้อนแฮงว้ายเนาะ
อืม
อืม
มามามา
นี่แซ่บ
เอาไอ้หนุ่ย
ขออนุญาตนะคะพี่น้องคะ ฝากช่องน้ำเนเด้อพี่น้องจ้า
อืม
<laughs> ไปติดตามน้ำเนเด้อค่ะ
กำลังกด
หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะคะ
เพจใหม่กำลังเปิดเพจใหม่ไม่ใช่เหรอ
เออ กำลังทำเพจใหม่
อืม
เอาไปทำมา
กินแบบง่ายๆลูกทุ่ง เรื่องพิถีพิถัน อยากงั้นก็กินได้เนาะ
แม่น
ไม่อยากก็ไม่กิน
บ่อยากกูกินนะ
อืม
น้ำอยากจังกิน
ไม่ฟื้นเลยมันอืม
มันแซ่บ ทำพอดีเลย
สุดยอดครับพี่น้องเป็นเมนูแบบว่า ไอ้บัวเฮาก็แบบว่ากินบ่ค่อยหลายหน่อยหนูเนาะ
กินเพราะแซ่บ
เอาแบบว่า เป็นความแซ่บ กินไปให้พ่อให้มันเศร้าอยากนะนะครับพี่น้องอืมเฮาหิวเฮาบ่แม่นคนกินจุกันคือแบบว่ากินกับ
แม่นครับแม่น
พ่อหนากันก็สิเอาเมนูนี้เนาะไอ้หนุ่ยเนาะ
แม่นครับ
เนื้อเอาผ่าขี้ริ้วพันตับจังซี่ตับได้หน่อยพี่น้องตับมันเบิดไว้
แม่นอยู่
นะครับได้น้อยเดียว
เดี๋ยวพูดกันเนี่ยเราจะละเคียงเนาะ
แม่น บางเคียงมันก็ใจดีบางเคียงมันก็ ก็ต้องเก็บให้ลูกค้าคนอื่นนำจังซี่นะครับต้องแบ่งกันแบ่งพูดกันจังซี่นะ
ลงไปใหม่ๆ
อืม
ขาใหม่ๆจังซี่หลาย
เนี่ย เอาขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผู้ใดก็ บ่กินปอนกับพี่หนุ่ยก็ขอโทษขออภัยคือเก่าเด้อพี่น้องครับผม สำหรับคนกินก็แซ่บๆกันเนาะไอ้หนุ่ยเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากช่องไอ้ทรายนำแล้วก็เพจกำลังจะเปิดใหม่แม่นบ่พี่หนุ่ย
แม่นครับผม
รอติดตามเร็วๆนี้เนาะ
ครับผม
ว่าเพจเพจปัจจุบันก็จะมีปัญหาใช่ไหม
เคยบ่นเด้อพี่น้องครับ แม่นครับแม่น
มีปัญหานิดหน่อยเหลือเวลาการเฮ็ดเพจพี่น้องครับผม นะครับฝากขอไปติดตามเพิ่นนำเด้อพี่หนุ่ย เคยอุบลคนกาฬสินธุ์ชื่อเจ้าเก่าแต่ชื่อดังเพิ่น
ชื่อเคยบ่นเด้
เคยอุบลอย่างเดียวใช่ไหม
พี่น้องครับ เคยบ่นอย่างเดียวครับ
อืมโอเคครับผมพอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปเจอว่าพวกผมสิกินหยังที่อยู่กันอีกโดนอยู่
ไปเจออยู่ระยองพัทยาพี่น้อง
ริมทะเล
<laughs>
ไปแล้วครับผมพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ